สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับซีรีส์มือใหม่อีกครั้งวันนี้เดี๋ยวฮะจะมาสอนมือใหม่เล่นหัวไหล่นะครับให้โตกลมและใหญ่เร็วที่สุดครับ ก่อนที่เราจะเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่เนี่ยมีมัดไหนบ้างและทำงานยังไงบ้างนะครับเราถึงจะใช้กล้ามเนื้อได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับก็จะมีอยู่สามมัดด้วยกันนะครับใหญ่ๆก็คือมีหัวไหล่ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนั่นเองครับกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับฟังก์ชันหรือการทำงานของมันก็คือการที่ดันหรือว่าการ press นั่นเองครับยกตัวอย่างเช่นท่า shoulder press อย่างนี้เป็นต้นครับและการทำงานของกล้ามเนื้อหัวไหล่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการวาดนะครับเช่นท่า dumbbell front raise หรือเรียกง่ายๆว่าการยกแขนไปด้านหน้านั่นเองครับและกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างนะครับก็จะมีการวาดนะครับหรือว่า side lateral และจะมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับคือการดึงขึ้นมานะครับขนานกับลำตัวแบบนี้ครับเขาเรียกว่า upright row นะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับคือกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังก็จะมีทั้งวาดแล้วก็การดึงนั่นเองการวาดนะครับยกตัวอย่างเช่นท่า reverse fly หรือว่าจะเป็น dumbbell reverse fly ครับและท่าดึงนะครับก็จะเป็นท่า face pull แบบนี้เป็นต้นครับพอเรารู้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวไหล่เสร็จแล้วใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกเทคนิคและวิธีการเล่นหัวไหล่ให้ถูกต้องนะครับโดยท่าออกกำลังกายในวันนี้นะครับเดี๋ยวฮัทก็จะมาสอนด้วยกันหกท่านะครับเราจะแยกเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับด้านหน้าสองท่าด้านข้างสองท่าแล้วก็ด้านหลังอีกสองท่าครับสำหรับท่าแรกนะครับคือท่า dumbbell shoulder press นะครับท่านี้จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับท่านี้เราจะเล่นทั้งหมดนะครับ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับเป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตท่านี้นะครับทำไมเราต้องเล่น แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับเพราะว่าเป็นท่า compound หมายความว่ามันจะใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนเข้ามาช่วยด้วยนั่นเองมันก็เลยทำให้เรานะครับสามารถที่จะยกน้ำหนักได้เยอะนั่นเองครับอันดับแรกนะครับเราต้องถือดัมเบลสองข้างเป็นลักษณะนี้นะครับจากนั้นเราจะตั้งเบาะนะครับให้ตั้งฉากเป็นประมาณ เก้าสิบ องศาจนถึง แปดสิบ องศาครับนั่งหลังตรงนะฮะแล้วก็ถีบดัมเบลขึ้นเป็นลักษณะนี้เวลาเทขึ้นมานะครับจากนั้นกางศอกออกนี่คือวิธีการเซตเราจะเห็นได้ว่าข้อมือของเราเนี่ยแล้วก็ท่อนแขนของเราเนี่ยจะขนานกับพื้นเป็นลักษณะนี้ครับจากนั้นเราจะดันดัมเบลขึ้นเวลาที่ดันสุดแขนครับพยายามบีบดัมเบลเข้าหากันนะครับเมื่อไหร่ที่ดัมเบลเข้าหากันนะครับข้อศอกของเราเนี่ยก็จะบีบเข้าหากันด้วยนะครับทำให้หัวไหล่ของเรานะครับทำงานได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับและเวลาที่เราลงนะครับต้านลงนะครับช้าๆ เป็นลักษณะนี้ท่อนแขนขนานกับพื้นหรือดูง่ายๆว่าดัมเบลเนี่ยขนานกับหูของเรานั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ไม่มีดัมเบลนะครับเราสามารถที่ใช้อุปกรณ์อื่นได้นะครับยกตัวอย่างเช่นบาร์เบลนะครับหรือว่าจะเป็นพวก machine หรือว่าจะเป็น Smith machine ก็ได้ครับไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ไหนนะครับการดันขึ้นนะครับจะโดนกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเครื่องไหนว่างหรือว่าคุณถนัดแบบไหนเนี่ยคุณก็ลองไปใช้ดูนะครับบางทีก็อาจจะถูกจริตกับคุณได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้แค่ดัมเบลนะครับ ท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นท่า Dumbbell Front Raise นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเช่นกันครับซึ่งท่า raise พวกนี้นะครับจะเป็นท่า isolate นะครับซึ่งจะเป็นการใช้ข้อต่อเดียวเท่านั้นเองท่านี้นะครับเราจะเล่นจำนวนครั้งเนี่ยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับเป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตเช่นกันครับเมื่อไหร่ที่มันทำงานข้อต่อเดียวเนี่ยมันทำให้ load ของเราเนี่ยหรือว่าน้ำหนักของเราเนี่ยใช้ได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ใช้น้ำหนักได้น้อยทำให้เรานะครับจำเป็นต้องเล่นจำนวนครั้งที่เยอะขึ้นเพื่อกดดันกล้ามเนื้อให้มากขึ้นนั่นเองครับวิธีการเซตนะครับเราจะถือดัมเบลด้านข้างลำตัวเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้นะครับการเล่น front raise นะครับจะเล่นได้สองแบบนะครับจะเล่นแบบแขนเดียวก็ได้หรือจะเล่นเป็นคู่ก็ได้ครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่นทีละข้างนั่นเองครับเพราะว่าการเล่นทีละข้างนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้ดีกว่าล็อกสะบักนะครับ เชิดอกจากนั้นวาดดัมเบลขึ้นไปนะครับโดยการที่โฟกัสที่ท่อนแขนของเรานะครับขนานกับพื้นโลกเป็นลักษณะนี้ จากนั้นลงช้าๆนะครับ ทำท่อนแขนของเรานะครับให้ตั้งตรงเป็นลักษณะนี้ดัมเบลนะครับเราจะถือแบบค้อนนะครับหรือว่า hammer นะครับเอานิ้วโป้งของเราเนี่ยชี้ขึ้นฟ้าเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าสำหรับใครนะครับที่คว่ำมืออย่างเงี้ยก็ไม่ได้ผิดแต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าข้อมือที่ยังไม่แข็งแรงเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะเจ็บข้อมือจากนั้นวาดทีละข้างนะครับเขาเรียกว่า alternate dumbbell front raise นะครับคือขึ้นสลับข้างกันซ้าย ขวา นับหนึ่งนะครับห้ามกางออก แล้วก็ห้ามหุบเข้าเกินไปนะครับ ขึ้นตรงๆเป็นลักษณะนี้ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่การเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างนะครับซึ่งกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างนะครับก็จะเป็นท่า dumbbell side lateral นะครับก็จะเป็นท่าที่โฟกัสที่กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างนั่นเองครับท่านี้นะครับเราจะเล่นทั้งหมดเนี่ย สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับเป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตท่านี้นะครับจะเป็นท่า isolate วิธีการเซตนะครับล็อกสะบักกดไหล่ลงนะครับยืดแขนออกไปถือดัมเบลข้างลำตัวเป็นลักษณะนี้จากนั้นวาดดัมเบลออกไปด้านข้างลำตัวนะครับ ให้ท่อนแขนเราเนี่ยขนานกับพื้นโลกนะครับแล้วตั้งช้าๆพยายามโฟกัสที่ข้อศอกนะครับข้อศอกของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับหัวไหล่ด้านข้างของเรามากกว่านะครับการที่ไปโฟกัสกับข้อมือมากเกินไปเนี่ยบางทีเราอาจจะไปกำมันแน่นจนเกินไปทำให้เราเนี่ยไปโฟกัสที่ forearm เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ feel กับกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างที่แก้คือ relax ท่อนแขนนะครับโดยการที่กำดัมเบลเนี่ยไม่ต้องแน่นมาก relax เป็นลักษณะนี้หายใจออกตอนวาดขึ้น ตั้งลงช้าๆ หายใจออก ตอนลงหายใจเข้า ห้ามวาดไปด้านหน้า และห้ามวาดไปด้านหลังจนเกินไปนะครับ ออกไปด้านข้าง ในลักษณะนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่า upright row นะครับ ซึ่งท่า upright row นะครับก็จะมีการจับอยู่ สอง แบบนะครับ บางคนนะครับจะเห็นว่าการจับแคบแบบนี้นะครับ เราเล่นเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่า upright row เหมือนกันนะครับ แต่การจับแคบนะครับจะทำให้โดนในส่วนของหน่อคอมากกว่านั่นเองครับ ท่านี้เนี่ยเราต้องโฟกัสที่กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างนะครับ คือจับให้กว้างขึ้นนะครับเขาเรียกว่า wide grip ท่านี้นะครับจะโฟกัสที่หัวไหล่ด้านข้าง เราจะเล่นทั้งหมดนะครับ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับ เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตเป็นท่า compound นะครับ ท่า compound คือใช้ สอง ข้อต่อเป็นต้นไปนะครับ สอง ข้อต่อยังไง เราจะเห็นข้อศอกหนึ่งพับนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือหัวไหล่นั่นเองครับ จะมีหัวไหล่นะครับที่ move กับข้อศอกที่ move เราจะใช้ศอกนะครับเป็นตัวที่ยกขึ้นและ relax ข้อมือนะครับ เหมือนท่า side lateral ยกขึ้นนะครับ ให้ศอกของเราเนี่ยขนานกับลำตัวนะครับ แล้วต้านลงช้าๆพยายามล็อกสะบักกดไหล่ไว้นะครับ ยกขึ้นไปด้านข้างเป็นลักษณะนี้ครับ ต้านช้าๆห้ามยกไปด้านหน้าเกินไป นะครับ และห้ามดึงมาข้างหลังมากเกินไป นะครับ ยกไปด้านข้างจะทำให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างทำงานได้อย่างเต็มที่ และอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับคนมือใหม่นะครับ จะชอบเล่นท่านี้แล้วยักคอขึ้น อย่างนี้ครับ อย่างเงี้ยผิดนะครับผม โอ้ยโทษทีหนัก อ่ากดไหล่ลงนะครับ เป็นอย่างนี้ ซึ่งถ้ามันเล่นผิดเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเหนื่อยกว่าเดิมอีกนะครับ แบบนี้คือทำถูกนะครับ ง่ายกว่าทำผิดนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยโฟกัสกล้ามเนื้อเป็นนะครับ อันนี้ปวดเลยเห็นไหม ต่อไปนะครับเราก็จะเล่นเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังนะครับ ซึ่งท่าต่อไปที่เราจะเล่นนะครับเขาเรียกว่าท่า reverse fly นะครับ ซึ่งท่านี้นะครับเราต้องใช้เครื่องเป็น machine เป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ไม่มีเครื่อง machine นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ท่า dumbbell reverse fly ก็ได้ครับ ซึ่งท่านี้นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลัง เราจะเล่นทั้งหมดนะครับ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งเป็นจำนวน สามถึงสี่ เซต ท่านี้นะครับจะเป็นท่า isolate เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้น้ำหนักไม่ต้องเยอะมากนะครับ เน้นในการโฟกัสจะดีกว่านั่นเองครับ อันดับแรกนะครับเราจะเอามือนะครับวางไว้ตรงลักษณะนี้นะครับ คว่ำมือลงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นเครื่องนี้บางคนเนี่ยจะชอบจับตรงนี้นะครับ ซึ่งการจับแบบนี้มันทำให้หัวไหล่ด้านข้างเนี่ยเป็นตัวทำงานมากขึ้นครับ เพราะว่าเวลาที่เราวาดเนี่ยมันออกไปเป็นลักษณะนี้ทำให้หัวไหล่ด้านข้างของเราเนี่ยทำงานตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้โดนกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังคว่ำมือลงเป็นลักษณะนี้ จากนั้นนะครับนั่งติดเบาะล็อกสะบักไว้นะครับยืดแขนตรงวาดออกนะครับโดยการโฟกัสที่ศอกเหมือนเดิมนะครับอย่าไปออกแรงที่ข้อมือเยอะจนเกินไปนะไม่งั้นมันจะโดน forearm จากนั้นใช้ศอกประตูเปิด แล้วเปิดออกมานะครับให้ขนานกับลำตัวเป็นลักษณะนี้ต้านช้าๆ นะครับต้านให้ลึกที่สุดนะครับแต่ว่าอย่าเอาเหล็กแตะนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้ทำงานให้มันต้านอยู่ตลอดเวลาออกแรงหายใจออก วาดแล้วเกร็งกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังนะครับบางคนนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้น้ำหนักมากเกินไปเนี่ยหนึ่งเลยคืองอศอกเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็พยายามที่จะเป็นอย่างนี้อันนี้ผิดนะครับบางคนเนี่ยเซตผิดนะครับบางคนเนี่ยเซตต่ำเกินไปนะครับแบบนี้มันทำให้เราเนี่ยยักคอขึ้นเห็นไหม การที่ยักคอขึ้นเนี่ยมันทำให้หน่อคอของเราเนี่ยหรือว่าตรงแทรพิเซียสเนี่ยทำงานมากจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะปรับเบาะขึ้นนะครับ ให้หัวไหล่ของเราเนี่ยขนานกับที่จับ ต่อไปนะครับจะเป็นท่า face pull นะครับท่า face pull จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังเราจะเล่นเป็นจำนวน แปดถึงสิบห้า ครั้งเลยก็ได้ครับเพราะว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังเนี่ยเราจำเป็นต้องเล่นจำนวนครั้งที่เยอะกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังเนี่ยไม่สามารถที่จะโหลดน้ำหนักได้เยอะนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโหลดน้ำหนักที่เยอะเนี่ยหนึ่งคือจะ feel กล้ามเนื้อไม่ได้โฟกัสกล้ามเนื้อไม่ได้และทำให้เราเนี่ยมีโอกาสบาดเจ็บเยอะขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตกันนะครับเราจะใช้ เชือกนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้บางคนเนี่ยจะมีการคว่ำมือเป็นลักษณะนี้หรือจะเป็นการที่จับนิ้วโป้งเข้ามาหาลำตัวเป็นลักษณะนี้ผมจะแนะนำว่าให้จับเป็นนิ้วโป้งเข้ามาที่ลำตัวเป็นลักษณะนี้ถ้าเกิดว่าจับอย่างนี้นะครับบางคนเนี่ยไปเกร็งหน่อคอมากจนเกินไปเวลาที่มันดึงเนี่ยมันก็จะดึงอย่างนี้ซึ่งถามว่ามันโดนไหมมันก็โดนแต่ว่าบางคนเนี่ย feel กล้ามเนื้อไม่ได้โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยเพราะว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างที่จะโฟกัสยากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้จับข้อมือก่อนนะครับ มันจะมีกล้ามเนื้อ biceps เนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับผม ท่านี้เราจะเห็นได้ว่าพอมีสองข้อต่อนะครับที่มันขยับอันนี้เขาก็เรียกว่าท่า compound เช่นกันครับก็สามารถที่จะโหลดน้ำหนักได้เยอะนะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำว่าให้เยอะจนเกินไปมัน feel กล้ามเนื้อไม่ได้จากนั้นเนี่ยเวลาที่เราเซตนะครับเราจับนิ้วโป้งเข้าหาด้านในเดินออกมาก้าวหนึ่งนะครับเวลาที่เรายืดแขนออกไปเนี่ยเราเช็คดูได้ว่าเนี่ยเราทำถูกอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยู่อย่างนี้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยถูกพักนะครับทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานได้น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราปล่อยแขนหรือยืดออกเนี่ยควรจะมีแรงต้านอยู่ตลอดเวลาดึงแล้วเปิดขึ้นนะครับแล้วเกร็งกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลัง ต้านช้าๆยืดให้สุดแขนนะครับดึง เข้าหาหน้าผาก นะครับเป็นลักษณะนี้ศอกชี้สูงขึ้น และต้านช้าๆคนส่วนใหญ่นะครับที่ชอบทำผิดนะครับคือดึงเข้ามาหาปากนะครับคือดึงเป็นลักษณะนี้นะครับถามว่าโดนไหมมันก็โดนแต่ว่าถามว่าโดนอย่างเต็มที่ไหมก็ตอบว่าไม่เต็มที่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ถูกต้องเนี่ยคือดึงเข้าหาหน้าผากจะดีกว่า เป็นไงบ้างครับสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยรู้ว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่เนี่ยทำงานยังไงนะครับแล้วโฟกัสยังไงบ้างและท่านี้โดนตรงไหนนะครับคุณก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมก็รับรองว่าคุณนะครับก็จะมีกล้ามเนื้อที่พัฒนาได้เร็วมากๆเลยครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับลองทำตามที่ผมได้แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ที่ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฮัทขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ